สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการขุนอินกับถิ่นไทยครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระของรายการเราครับ
ครับสัปดาห์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมจะได้พบกับ ศิลปินถิ่นไหนนะครับท่านใดต้องติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีคร
เดี๋ยวั
บ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์ลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อใช่ผมลืมแล้วโชว์พิเศษสำหรับรายการขุนอินกับถิ่นไทย คลองบางหลวง
ใช่แล้ว
หนุมานจับนางบรรยากายนะครับเป็น พิเศษสุดที่เราโชว์ในรายการนี้เลยนะครับครับสุดท้าย ไปครับ หนุมานจับนางกายครับรับชมครับ
เชิญรับชมได้เลยครับ